นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ พหุงสหัสมาปินิมมิตตาวุทันตังทีเม กลังอุทิตโกละจเตนะมาลังทานาทิธรรมวิจินาจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลาจิเลกมปิยุติสสัพพลัตติง โพลัมปนาลวกมะกมทัตยาขังขันตีสุทัน ปวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาลาจิลิงกจวลังอธิมัต กภูอติมัตตทุภูตังทาวากิจักมัสนีวัตุทาลุนันตังเมตัมพุเตภวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา วัตุเมชยมังคลานิอุคีตกากมัติหัต ตตุทาลุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุลิมาละวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุตลังอิวคัปปินิยาจินจายทูตวจนังชยกายมัต เชนะสันเตนะโสมวิจินาจิตวา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกัตวาตเจตุง วาทากิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทัพพุจคังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเถระพุจเกนะสมาปยันโตอิทูปเท สวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสา วัตุเมชยมังคลานิทุกขาหะ ทิฏฐิพุทธเกนะสุทัสสหัตถังปัมมังวิชุติชุติมิติปกาพิธานังญาณาคเทนวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตตคาทายโยวาจโนทินาทิเนตระเตมตันทีหิตวานเนกวิวะกวิวิธานิจุปัตวาตานิโมขังสุขังอติกามายะนโรทปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจโนตุเม ชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลตกยานัง นันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยตุชยมังคะเลอภลาทิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอากัปปัตโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุจิตังสุขโนสุมหุโตจตุยิทังพระมจริสุปทากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิสีเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรปันทัตเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาว สัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ พุทธกามโมละเพพุทธังธนกามโมละเพสนังอติกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมรณะสุขังมหาสุขโต นะโมพุทธายะชยสนกตาพุทธาเจตวามาลังตัวนังจตุสัจจาตพังละตั้งเยปิวิงตุนาลาตภา ตันหังกลาทโยพุทธาทวีสตินายกาตเปปฏิจิตา ไมหังมัตเกเกมุนิสลาติเตปฏิ